ท่องไปทั่วนะครับในการดูแลเรื่องเกษตรนะครับสำหรับวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธนกรสุขเกษมนะครับ พวกเรานะครับก็ เขาเรียกว่ามีภารกิจนะครับในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยการใช้สารเสริมประสิทธิภาพ RD2551 ข้างหลังที่เห็นอยู่นี่ครับก็คือเป็นแปลงมันนะครับที่นี่ก็จะเป็นแปลงมันผสมนะครับซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราก็ค่อยพูดกันแต่วันนี้เองเป็นครั้งแรกนะครับที่เจ้าของสวนมันที่นี่ได้เปิดใจนะครับในการที่ ใช้ RD2551 เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะให้ คุณเมย์นะครับเจ้าของสวนมัน เชิญคุณเมย์เจ้าของสวนมันนะครับพูดคุยกับเรานิดนึงนะครับว่า มีความรู้สึกยังไงนะครับกับการที่ได้รู้จัก RD251 ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทางการอีกทีหนึ่ง ก็คือวันนี้คุณเมย์อยู่ในช่องธนกรสุขเกษมแล้ว
ค่ะ
ผมถามนิดนึงว่าการที่คุณเมย์ได้มารู้จัก RD2551 เนี่ย รู้จักยังไง
ค่ะ ก็มีเพื่อนๆแนะนำมาค่ะ
ครับ พอเขาแนะนำปุ๊บตอนแรกเรา ยังไงครับถึงยอมเปิดใจใช้เขา เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็เห็นผลผลิตของเขาอะค่ะ อย่างมันเขาก็หัวใหญ่ อย่างเงี้ย เมื่อปีที่แล้วค่ะเขาได้ผลผลิตดีค่ะ
อ๋อ
ก็สนใจค่ะ
คือที่สนใจเนี่ยคือเห็นผลงานไปแล้ว
ค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
คราวนี้ก็เลยตกลงมาใช้กับของตัวเองนะครับ
ค่ะอยากลองใช้ค่ะ
อยากลองใช้
ค่ะ
คนที่พูดแบบนี้ก็คือ เป็นญาติกันหรือเป็นเพื่อนบ้านกันหรือยังไง
ค่ะ ก็คนรู้จักอะค่ะ อย่าง หลานเขยปีที่แล้วเขาก็ใช้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มีหลานเขยที่ใช้แล้วมีใครอีกไหมครับที่กว่าเราจะตัดสินใจซื้อ
มีเพื่อนน่ะค่ะ เพื่อน
อ๋อเพื่อนก็ใช้
ค่ะ
ทุกคนพูดในทางเดียวกันไหม
ค่ะ
ในทิศทางที่ ผลผลิตดีขึ้น
ค่ะ
อย่างมันเนี่ยเขาของเขาเป็นยังไงใหญ่ขึ้นหรือยังไงครับ
ค่ะ เขาก็ได้ผล หัวมันก็ใหญ่อะค่ะ ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยอะไรด้วยอะค่ะ
อืมไม่ใส่ปุ๋ยแล้วหัวมันใหญ่แล้วคุณภาพหมายถึงเวลาไปขายที่โรงงานแล้วได้คุณภาพของแป้งดีไหม
ค่ะ ค่ะ แป้งก็ดีค่ะ
ก็ได้ทั้งกับผลผลิตเพิ่มขึ้นแล้วคุณภาพเพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ
และที่เมื่อกี้บอกว่าไม่ต้องใช้ปุ๋ยคือประหยัดลดต้นทุน
ใช่ค่ะ
มันตรงตามความต้องการของเราอยู่แล้วนะคือ
ค่ะ
พยายามที่จะจ่ายให้น้อยสุดเพื่อที่จะได้ผลกำไรมากสุด
ค่ะ
แต่นี่รู้มาก่อนไหมว่า RD2551 เนี่ยเป็นสารที่ปลอดภัย หรือยังไม่รู้เหมือนกัน
ก็ ค่ะ ยังไม่
คิดว่าอาจจะเหมือนสารทั่วไปที่อาจจะมีอันตรายได้อะไรแบบนี้ไหม
ค่ะ
อันนี้คือบอกก่อนเลยครับว่าสารตัวนี้เป็นสารปลอดภัย เป็นสารที่ตั้งต้นจากผลิตภัณฑ์ผึ้งเป็นการมา ทำวิจัยของท่าน Dr. Gon Sukkasem เพราะฉะนั้นแล้วเวลาฉีดพ่นหรือดูแลเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องเข้าหูเข้าตาไม่มีปัญหาเลยนะครับ สบายใจได้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วอย่างน้องเนี่ยโดนหรือตัวเราโดน
<chuckles> เอาตัวเล็กมาด้วยค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
แถมใช้ไปนานๆเขาอาจจะช่วยทำให้เขาเรียกว่าสภาพโดยรวมเราดีขึ้นจากการถูกสารนี้ด้วย เพราะว่าเป็นสารธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่สารอันตรายนะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยคุยกันว่ามันคืออะไรยังไง
ค่ะ
วันนี้คืออยากให้คุณเมย์เราแบบว่า ถ้าวันนี้ได้ใช้แล้วเนี่ย ตั้งเป้าในใจว่าผลผลิตเราเนี่ยจะมากขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็อยากได้มากกว่าเดิมอะค่ะ <chuckles>
จำความรู้สึกของเดิมว่าเราเคยได้ประมาณเท่าไหร่ จำแล้วเดี๋ยวพอเก็บผลผลิตมันอันนี้อายุโดยประมาณ1ปีไหมที่นี่
ค่ะ 1 ปีค่ะ
1 ปี แต่ละช่วงการดูแล ก็ถ้าเกิดทำตามขั้นตอนนะครับที่เราแนะนำกันไป เขาจะทำและจะสำเร็จนะครับ
ค่ะ
แน่นอนครับความสำเร็จที่ได้มาเนี่ย มันหมายถึงว่าวันนี้เองคุณเมย์ก็ได้เจอเครื่องมือการทำงานที่ดี คือ RD2551
ค่ะ
ครับ วันนี้ยังไม่มีอะไรที่ลองแบบว่าเราจะ
อืม
คือคุณเมย์ก็ยังอยู่ในช่วงที่ว่า จินตนาการว่าอยากจะเป็นเหมือนเขานะครับ แล้วก็ดูกันไปนะครับว่า ผลงาน RD2551 จะสร้างความประทับใจให้กับเมย์เจ้าของไร่มันที่นี่อีกได้ไหม ที่นี่เนี่ย ตรงนี้ในละแวกนี้เขาเรียกพื้นที่อะไร
อืม ตรงนั้นจะเป็น ฝายค่ะ ฝายที่ผ่านมาค่ะฝายฝาย
ฝ่าย ตรงเนี้ยเขามีคนแถวนี้เขาเรียกอะไรบ้านอะไรพื้นที่อะไรเขาเรียกยังไง
อ๋อ เขาเรียก ร้องหนองปลาคาค่ะ
ร้องหนองปลาคานะครับ
ค่ะ
อ๋อก็คือเราก็เพิ่งเข้ามาในย่านนี้กันครั้งแรกนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ทางทีมงานของเราก็จะดูแลโดยการใช้
<chuckles>
RD2551 ฉีดพ่น นะครับให้คุณเมย์เห็นไว้ว่าใช้
ค่ะ
RD2551 เพียงอย่างเดียวเห็นผล ขนาดไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปติดตามการทำงานของการบินโดรนกันครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะลูก ค่ะ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี